คุณใส่หยุมหนึ่งประมาณ 1 ขีดหรือ 2 ขีดนะ หยุมหนึ่งเนาะ เราก็ไม่เคยคิดเหมือนกัน ไม่เคยชั่ง พอหนึ่งกะละมังเนี่ย 20 วันเราไปร่อนมา ได้เฉพาะแม่พันธุ์อ่ะ 6 ขีดนะ ขยายเร็วมาก 6 ขีด ใน 6 ขีดนี้เราร่อนเอาปุ๋ยเสร็จแล้ว ในปุ๋ยขนาดนี้เรายังได้ไข่ของเขาอีก ไข่ของเขาก็แยกกะละมังไปฟักต่างหากเลยนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยงอย่างนี้แยก พอเสร็จสัก 10 วันเราไปโกยดู คือไม่ต้องโกยมือนะคะ เพราะไปโดนตัวอ่อนแล้วเขาจะตาย ใช้วิธีอย่างนี้ ใช้ขี้วัวเปียกนะ อย่างนี้สลัดมาก็จะเห็นตัวเล็กเลยนะ ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ไม่ พี่ขี้วัวแห้งนะคะ ขี้วัวแห้งนะคะ ขี้วัว จ้า เอามาแช่เปียกแล้วให้เขากินนะคะ นี่นะคะ นี่แหละ แล้วก็ทางหนึ่งกะละมัง คุณคิดดูหนึ่งกะละมัง แค่หนึ่งขยุมมือเท่ากับ 2 ขีด คุณขยายได้สี่กะละมังนะ เฉพาะตัวแม่นะ แล้วไข่อีกหนึ่งกะละมังเป็นห้านะคะ แล้ว 20 วันจากห้ากะละมัง คุณลองคิดขยายดู หนึ่งกะละมังขยายได้สี่นะ มันจะขยายเร็วมากนะคะ ของ AF นะคะ เร็วมาก แล้วปุ๋ยหนึ่งกะละมังเนี่ย ปุ๋ยเนี่ยจะร่อนเป็นปุ๋ยมาได้แล้วประมาณ 2 กิโลครึ่งถึง 3 กิโลนะ ปุ๋ยนะคะ เนี่ย ขนาดนี้ หนึ่งปุ๋ย 3 กิโล เอาคร่าวๆเลยคือร่อนมาแล้ว 3 กิโลนะคะ แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีก 6 ขีดนะคะ อีก 6 ขีดขยายได้สี่กะละมัง สี่กะละมัง คุณยังได้ไข่ไปอีกหนึ่งกะละมัง ไปขยายต่อ ไปเพาะต่อนะคะ